เราคิดเรื่องใดบ่อยที่สุดใน1อาทิตย์ที่ผ่านมาพิมพ์มาเลยครับคุณคิดเรื่องใดบ่อยที่สุดใน1อาทิตย์ที่ผ่านมาคือ7วันที่ผ่านมาคุณคิดเรื่องใดบ่อยที่สุดเอาแบบบ่อยที่สุดนะครับแน่นอนครับคุณคิดหลายเรื่องมากๆแต่เรื่องใดที่คุณคิดบ่อยที่สุดลองวิเคราะห์มาตอนนี้ได้ไหมครับว่าเอ๊ะฉันคิดเรื่องเงินหรือเปล่าอ่ะเราอาจจะแบ่งเป็นประเภทสุขภาพการเงินความสัมพันธ์ครอบครัวการท่องเที่ยว อะไรก็ได้ครับลองคิดมานะครับว่า7วันที่ผ่านมาแม่งกังวลเรื่องอะไรวะนั่นแหละครับไอ้ตัวที่มันกังวลบ่อยๆนั่นแหละครับ มันอาจจะเป็นหนึ่งใน เรื่องราวบางอย่างที่อยู่ในแฟ้มเหล่านั้นเช่นสมมติว่าคุณกังวลเรื่องความรักของคุณแล้วบังเอิญว่าแฟ้มความรักคุณมันใหญ่มากๆนั่นแหละครับมันก็จะสร้างเรื่องราวบางอย่างที่เกี่ยวกับความรักให้คุณเห็นภาพเดิมซ้ำๆหรืออาจจะเห็นภาพใหม่ที่ทำให้คุณดูกังวลสภาวะของจิตนะครับที่ไม่แน่นอนมันจะมีอยู่2อย่างครับข้อ1ครับวกกลับไปอดีตมันก็จะเล่นภาพเก่าให้คุณเห็นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเช่นความรักการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณเห็นซ้ำๆเนี่ยคือจิตที่ไม่แน่นอนและจิตที่ไม่แน่นอนอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นภาพซ้ำแต่เป็นภาพซ้ำที่อยู่ในอนาคตครับคือภาพที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลแสดงว่า2ภาวะนี้โอเคไหมครับไม่โอเคภาวะที่ไปติดอยู่กับอดีตกับภาวะที่ไปติดอยู่กับอนาคตอันเนี้ยไม่โอเคแต่ภาวะที่ดีที่สุดคืออยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นฉันจะห้ามความคิดฉันได้อย่างไรล่ะโอป้าเมื่อบางทีมันคิดโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสั่งได้ในเมื่อเรารู้ว่าจุดกำเนิดทุกอย่างก็คืออารมณ์ เราจะต้องสร้างอารมณ์ในระดับสติรู้ตัวก่อนนอนให้เรียบร้อยเพราะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยตอนนอนตอนหลับลึกมันจะเป็นเล่นกับแฟ้มไหนวะเพราะฉะนั้นคุณสังเกตว่าสมมตินะบางวันคุณสวดมนต์ไหว้พระคุณทำจิตใจแจ่มใสต่างๆนานาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นมาแล้วรู้สึก feel good <laughs> มันไม่เกี่ยวกับการนอนเร็วมันไม่เกี่ยวกับการนอนเยอะๆการนอนเยอะนอนเร็วไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะสดชื่นเลยคุณลองสังเกตไหมครับ3วันเนี่ยคุณลองคิดเรื่องเครียดดูแล้วคุณนอนหลับไปตื่นมาแม่งแบบแทบจะเจ๊งกระบงนะครับคือแบบปวดหัวมากแต่ถ้าคุณนอนหลับแบบสบายใจคุณจะตื่นมาสดใสเหมือนโอปป้าอิสานนี่แหละครับ <laughs> คุณก็นอนหลับแบบสบายใจ